ครับ อยู่วันนี้เล่นเกม จี ที เอ V มาปล้นธนาคารกัน มา มาดูกันว่าเราจะได้จะสำเร็จไหม โอ้โห รถแบ็คแมนเย็ดเคเพื่อนนั่งด้วยได้เปล่าเอ้านั่งไม่ได้ด้วย โอเค โคตรฟินอ่ะ โอ้ดูรถดิ เขาแรงกับผมอยู่แล้วอ่ะ ผมไม่แค่ธรรมดาเอง อันนี้ผมจับมานะ เวลพันอ่ะ เขาเวลพันอ่ะ ผมเพิ่งเวลสิบ สิบกว่าเองอ่ะ ผมเพิ่งมาเล่นอ่ะ มาในเวลาปล้นธนาคารละ ดูรถเขาดิ ไปแล้ว โอ้โห โคตรเร็ว แบบเร็วเลยอ่ะ อันนี้เป็นที่เซิร์ฟนะ กระตุกเนี่ยเป็นที่เซิร์ฟนะ ไม่ใช่ที่ผมนะ เล่นธรรมดาเล่นแบบออฟไลน์อ่ะ ไม่ lag นะครับ แต่ว่าอยู่ในนี้มัน lag เพราะว่าเน็ตมันช้าด้วย ดูดิรถเขาตามมาผมมาผมมาแล้วอ่ะ โคตรเร็ว เรามาดูกันว่าเรา ดูดิเข้ามาแล้วดูดิ โอ้โหรถเขาโคตรเร็วอ่ะ เพื่อน อุ้ยดู ดู อุ้ย อุ้ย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 โคตรเร็ว โอ้ชนทีแหลกแค่นั้นแหละ จบเลย แต่ว่าเขาเบรกไม่อยู่นะ เขาไปไกลแล้วดูดิ รถเร็วเกิน โอเค แล้วรอเพื่อนก่อนนะ โอเค มา ไปธนาคารกัน ผมไม่ใช่คนขับนะครับ เขาเป็นคนขับ มา ลุย ผมเชื่อใจฝีมือเวลพันของเขา การขับรถของเขาต้องเฟี้ยวแน่ พาลมสลัดเนาะ อยู่เลย โอเค ผมทำหน้าที่แฮกเอง ส่วนเขาขับรถไป ฟ้าบ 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 กลัวพลาดป่ะ แต่พลาดมันก็เริ่มใหม่ได้นะ แต่ว่าไม่อยากพลาดไง มันแบบเยอะเกิน มีกี่ล็อกวะเนี่ย ดูก่อน โอ้ มีสาม โอเคได้อยู่ อย่าพลาดละกัน ผมไม่อยากพลาดพลาดกลางคันนะ เนี่ย ถ้าเกิดตรงกลางพลาดมาเนี่ย โอ้โห จบเลย ดูดี ดู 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 นี่ไง เอาทางลัดแม่งเลย โอเค ต่อครับผม เฮ้ย อุ้ย เอาใหม่ ผมหลงไง ผมต้องไปฝั่งโน้น ตกใจ โอเค กลัวว่ะ กลัวพลาดว่ะทุกคน โคตรกลัวเลย โอ้โอ้ โอ้ ผ่าน มาดิเจ็ดแม่ มีหมอมีอีกนะ อะไรอ่ะ ดูหน้าเลเตอร์ดิ โอเค ใกล้ถึงแล้ว มา ตายได้แค่ครั้งเดียว อยู่มุมขวานะ พลาดได้แค่ครั้งเดียวนะ โอเค เราได้รถดำปื๊ดปือมาแล้ว นี่คือรถแบบดำสนิทเลยนะ แบบ เหมาะเป็นรถโจรมากแค่นั้นแหละ เฮ้ย อย่าจอดหน้าข้างหน้านะ อย่าจอดข้างหน้านะเพื่อน เนี่ยเขามืออาชีพนะ ผมพูดตรง มืออาชีพก็ ดูดูมันจอด โอเค ลงเลยไหมล่ะ มือเลยไหมล่ะ อ๋อ กดได้ปะ เกินไป โอเค ดูเงินกันหน่อย กด จี ไปเลยแล้วกัน อยู่เฉยเลย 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 โอเค เดี๋ยวผมมา คุณทำไป คุณ คุณทำไป คุณเฝ้าไป ผมเอง เออ ยิงทิ้งเลยเหรอ โอ้ อ๋อ ขู่ไว้ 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 มา เริ่มเลย ไม่ได้ว่ะ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว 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 เฮ้ย ผมทำไม่เป็นว่ะเนี่ย
That drill got another gear? Come on! This shouldn't be taking so long!
โอเค เริ่มมาแล้ว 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 ได้แล้ว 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 โอเค รักษาระยะไว้ รักษาระยะไว้ ผมว่าแล้ว ครั้งแรกไง ครั้งแรก ขออภัยด้วย โอเค ค่อยๆไปนะค่อยๆไปโอเค มาสุดท้ายแล้วทุกคน จะได้แล้ว โอเค
You got it. Get back to the car. Go, go, go! You didn't come this far to end up in the back of a squad car.
เราต้องยิงช่วยเพื่อนนะให้เพื่อนขับนะ โอเค
I've got my getaway guy waiting for you on Zancudo Bridge.
เราต้องยิงช่วยเพื่อนไปนะ
He's got a plan for the cops if you can just get there.
ครับผม โอเคไม่เป็นไร
Guy's name's Eddie Toh. He's a professional. He'll take care of everything.
เฮ้ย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 เพื่อนเพื่อนเพื่อน โอ้ชิบหาย อย่าพลาดนะเพื่อนนะ แตก โอ้รถนี้มีปืนเหรอ
Look, don't worry about the cops.
อ๋อไม่เขา ยิงเอง
Just get to the bridge.
โอเคยิงรอไว้ โอเคแตก
Hey, come in. This is your getaway guy. Lester tells me you were inbound.
ล้มล้ม ล้มหนึ่งล้มหนึ่งเฮ้ยเจอว่ะ
Keep driving for the bridge. I got this under control.
โอ้ต่อยเขาไม่เข้าเลยนะ เชื่อโดนดูดเปล่า
Okay, you're almost on me. We just might do this.
อ๋อ เพื่อนเราเอง
Lift off. Let's go.
หรือเปล่า โอเคเพื่อนเราเอง ตกใจนึกว่ารถ ตำรวจมาโอ้โห ผ่านยังอะ หรือมีต่อ ขอให้มีต่อเหอะ
Now show it to me. Mm, yes, it is the holiday season at the Crest residence, and Daddy's out drinking. <laughs> Say, past. Uh, if that thing I talked about comes up, I'll call you. And in the meantime, if anyone comes to me, I'll mention you as a reliable pair of hands. Hey! For the first time, that wasn't bad, but don't get clingy.
พูดอะไรกันวะ เหมือนคนใบ้มาคุยกันอะโอเคครับผมก็จบกันไปแล้วนะ ได้แรงโกนะเขาได้แพลตินัมโอเคครับ ก็ ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม สวัสดีครับ ได้หกหมื่นเก้านะแบ่งกันผมผมผมสี่สิบเขา ผมหกสิบเขาสามสี่สิบนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ